ค่ะชื่อเฟิร์นนะคะอายุ 28 ปีภูมิลำเนาก็คืออยู่ยะลา
เฟิร์นจะเป็นคนที่น้ำเหลืองไม่ดี แล้วก็โลหิตจาง แล้วก็ที่ติดตัวมาเลยก็คือภูมิแพ้ แต่ว่าปัญหาหนักสุดๆของเฟิร์นก็คือประจำเดือนมาไม่ปกติ8 เดือนย่าง9 เดือน มีอาการตกขาว แล้วก็น้ำคาวปลาร่วมด้วย หมอให้ยามาทาน ก็พอเราทานครบ7 วันปุ๊บประจำเดือนเราก็จะมา พอเดือนหน้าเฟิร์นหยุดหาหมอประจำเดือนก็ไม่มาแล้วค่ะเฟิร์นก็เลยมองว่าสังเกต ร่างกายตัวเองก็คือแสดงว่าถ้าจะให้ประจำเดือนมาเนี่ยคือเราก็ต้องกินยาที่หมอให้มา พอประจำเดือนไม่มาเดือนที่8ย่างเดือนที่9ก็คือกำลังจะตัดสินใจที่จะไปหาหมอปรึกษาหมอเรื่องผ่าตัดมดลูกออก หน้าคนนี้จะเป็นสิวคือแบบไม่มีพื้นที่ว่างแล้วมันแบบมันเห่อะมันเป็นเม็ดแดงแล้วก็คือด้วยความที่เราเป็นคนน้ำเหลืองเสียพอมันเป็นแผลสิวเนี่ยมันก็จะเป็นแผลดำที่หน้านี่ก็คือแบบคือไปไหนมาไหนก็อายคนก็เลยถามพี่แอนว่าหนูมีปัญหาเรื่องหน้าก็คือแบบมีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่หนูพอจะใช้ได้บ้างขวดแดงนี่มาให้อะค่ะแกบอกว่าเออลองเอาไปกินดูเพราะแกบอกว่าคือออร์แกนิกอะค่ะแล้วมันช่วยเรื่องภายในแกบอกเอาไปกินดูหนูก็เอามาทานพอทานปุ๊บเนี่ยครั้งแรกที่แกแนะนำให้หนูทานเนี่ยก็คือแก้วเล็กๆอะค่ะเป็นแก้วก็คือให้กินก่อนนอน2 แก้ว ต่อวันนะคะ ก็หนูทานไปได้3 วันประจำเดือนหนูก็มาแล้วก็หนูไม่มีอาการปวดท้องไม่มีอาการเจ็บเอว สิวก็คือจากที่มันเกิดเม็ดแดงก็เป็นสิวที่ไม่มีผมแล้วก็คือมันก็ยุบลง พอหนูทานนี่ไปได้3 วันนอกจากประจำเดือนที่มาแล้วเนี่ยอาการตกขาวหนูแห้งลงเรื่องภูมิแพ้อะไรนี้หนูก็ไม่มีแล้วค่ะอาการคัดจมูกแสบๆจมูกก็ไม่มีคันในจมูกอะไรก็ไม่มีจากเมื่อก่อนที่ว่าหนูต้องเอาน้ำเกลือใส่ที่ต้องแบบบางทีต้องมาฉีดจมูกอาการนี้ก็ลดลงแล้วก็พอเข้าเดือนที่2เนี่ยประจำเดือนก็มาโดยไม่รู้ตัว ก็คือแบบไปเดินตลาดนี่คือก้นแดงเลยฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลองทานหรือว่ากำลังมีความสนใจในสินค้าตัวนี้นะคะ รวมไปถึงสินค้า ของแบรนด์มอแดงเนี่ยค่ะเป็นตัวอื่นเนี่ยหนูแนะนำเลยค่ะเพราะว่าในแบรนด์มอแดงเนี่ยหนูใช้ทั้งตัว Maximol ที่กินเพื่อบำรุงร่างกายภายในนะคะแล้วก็ ตัวผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับใบหน้าที่หนูใช้ก็จะมีพวก day cream night cream แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเนี่ย หนูใช้แล้วหนูโอเคมากเพราะว่า หน้าหนูพังหนูหาสินค้าตัวอื่นใช้แล้วมันไม่โอเคหนูเลยลองตัวนี้